อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านเลยนะคะ
อ่าคุณครูพิดานะคะ
คุณครูพิตาค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปแนะนำในส่วนของการบ้านให้กับเด็กๆนะลูกนะ วันนี้คุณครูจะอ่าสอนการบ้านเด็กๆย้อนหลังนะคะ เป็นใบงานนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราต้องเรียน on hand นะคะ เด็กๆอดทนหน่อยนะลูกนะ คุณครูก็คิดถึงเด็กๆแล้ว เด็กๆล่ะคะคิดถึงคุณครูหรือยังเอ่ย อ่าเรามาดูการบ้านกันเลยนะคะ
อ่านะคะ
โอเค การบ้านวิชาแรกเป็นใบงานที่หนึ่งนะคะคุณครูย้อนหลังวันที่สิบเก้าให้นะลูกนะ อ่าวิชาภาษาไทยค่ะลูก ให้นักเรียนจับคู่คำกับภาพให้ถูกต้อง จับคู่คำคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะลูกนะ แล้วก็ไปเติมใต้รูปภาพนะคะ มีทั้งหมด สามหกอ่าทั้งหมดแปดคำค่ะแปดรูปภาพคำที่หนึ่งลูกตออีตี
แปดคำ ออกเสียงพร้อมครูพิดาเลยนะคะเด็กๆอ่าออกเสียงด้วย
ออก ออกเสียงด้วยนะคะ ตออีตี สออีสี สออีสี ผออีผี ผออีผี บออีบี บออีบี ชออีชี ชออีชี จออีจี จออีจี เด็กๆอ่านไปด้วยชี้ไปด้วยนะลูกนะ ปออีปี ปออีปี อันนี้มีวรรณยุกต์ด้วยเด็กๆดูดีๆนะ
อืม
พออีพีพีเอกพี่ อีกครั้งนะลูกนะ พออีพีพีเอกพี่ เด็กๆดูว่าคำไหนมันหมายความว่าอย่างไร เด็กๆก็เติมลงไปใน
ใต้
ช่องว่าง
อ่าใต้รูปภาพ
คุณครูพิดาขอชมนักเรียนทุกคนเลยนะคะ เด็กๆที่ระบายสีมาเก่งแบบนี้เลยทุกคนเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสี ระบายสี ระบายสีให้สวยงามตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ ในหน้าที่สองลูก เดี๋ยวเราจะมาฟังกับคุณครูพิตากันก่อนนะคะ คุณพิตาถือให้
อ่าหน้าที่สองนะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้อ่าคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่าเรามาดูตัวเลขนะคะว่าจะเติมยังไงเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยข้อที่หนึ่ง สิบสามสี่เหลี่ยมสิบแปด
อ่านอีกครั้งลูก
อ่าอ่านพร้อมคุณครูสิบสามสี่เหลี่ยมสิบแปดข้อต่อไปสิบแปดสี่เหลี่ยมสิบข้อต่อไปเจ็ดสี่เหลี่ยมสิบสอง
สิบสามสี่เหลี่ยมสิบแปด อ่า
ข้อต่อไปสิบสี่สี่เหลี่ยมสิบเอ็ดข้อต่อไปแปดสี่เหลี่ยมสิบสามข้อต่อไปสิบแปดสี่เหลี่ยมสิบแปด
อ่าเดี๋ยวเรามาลองทำนะลูกนะ
ทีนี้เรามาสังเกตนะคะว่าทำอย่างไรแล้วเพราะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ได้ให้ไปแล้วใช่ไหมคุณพิดา
ค่ะแต่เป็นเลขตัวเดียว
อ่าแต่เป็นเลขตัวเดียวเรื่องนี้แหละเครื่องหมายเติมเครื่องหมายอ่าทีนี้มาสังเกตสังเกตเลขสิบสามกับเลขสิบแปด
เป็นเลขหลักเดียวลูก
คลิปที่แล้วคุณครูพี่ตาสอนไปแล้วว่าให้เด็กๆกินตัวเลขที่
มากกว่า
มากกว่าก็คืออ้าปากไปหาตัวที่มากกว่ามันจะได้อิ่มอิ่มท้องอ่ะเดี๋ยวมาสังเกตกันสิบสามกับสิบแปดอันไหนมากกว่าคะเด็กๆลองดูอ่าเด็กๆต้องอ้าปากไปหาเลขสิบแปดอ่าก็
อ้าปากกิน
ก็อ่านแบบว่าสิบสามน้อยกว่าสิบแปดอ่าลองดูข้อต่อไป
สิบสามน้อยกว่าสิบแปด เด็กๆอ่านให้มักฟังด้วยนะลูกนะ
อ่าอ่านให้มาฟังด้วยสิบแปดกับสิบอันไหนมากกว่าดูที่สังเกตมีสิบแปดแล้วก็สิบ
อะไรมากกว่า
ก็ต้องอ้าปากไปหาเลขสิบแปดนั้นนะคะแล้วเวลาอ่านก็สิบแปด
แปดนะคะ สิบแปดมากกว่าสิบอ่าเดี๋ยวสอนอีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งข้อนะลูกนะ
มากกว่าสิบนั่นเองอ่าหนึ่งข้อ ข้อต่อไป
เอาข้อยากเลยดีกว่าครูพิตา
อ่าข้อนี้ข้อนี้ยังไม่มีเมื่อกี้สิบแปดกับสิบแปดสังเกตได้ง่ายๆว่ามัน
เหมือนหรือเปล่าคะ
เหมือนไหมคะเด็กๆลองดูซิ เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเด็กต้องเติมเครื่องหมายเท่ากับอันนี้ลงไปก็อ่านว่าสิบแปดเท่ากับสิบแปดนั่นเองนะคะหน้านี้เสร็จแล้วเติมเครื่องหมายทุกข้อเลยให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม
อ่า สิบแปดเท่ากับสิบแปด ค่ะ งามแต่ว่าอย่าระบายแต่ว่าอย่าระบายทับตัวเลขนะลูกนะ
โอเค
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย